สวัสดีค่ะ สำหรับคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปวันนี้นะคะ เราจะไปที่ออสเตรเลียค่ะ เรามีหนุ่มหนึ่งที่รอเราอยู่ที่นั่นนะคะ หนุ่มคนนี้ก็เรียกว่ามีความสำคัญกับการดำเนินรายการของจสร้อยมาตั้งแต่สมัยแรก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเราถึงขั้นต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับเขาไปคลอดที่โรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเขาต้องเป็น วี ไอ พี ของจสร้อยแน่ ๆ เลย วันนี้เราจะไปอัปเดตชีวิตของน้องคอปเตอร์ หรือว่ากฤตินทองใหม่นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยย้ายจากที่เมืองไทยไปอยู่ที่ออสเตรเลียได้มา สอง ปีแล้วมั้งคะ เดี๋ยวเราจะไปทักทายกับน้องกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องคอปเตอร์อยู่มา สอง ปีแล้วไหม?
ครับ เดือนมีนานี้ครบสองปีครับ
นั่นเห็นไหมคะ เกือบ สอง ปีแล้วนะที่เราได้ข่าวจาก
<chuckles>
จากน้อง หลังจากที่เรามารวบรวมเจอกันที่จสร้อยวันก่อน แล้วจากนั้นเนี่ยน้องก็ได้เดินทางไปที่ออสเตรเลียเพื่อไปตามหาอีกความฝันหนึ่ง มีความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรยังไงที่จะไปที่ออสเตรเลียคะ?
ครับ อ๋อ ตอนแรกอยากจะมาทำกาแฟครับ แล้วก็มาเรียนต่อ
อืม
หลังจากเรียนจบตรีที่ไทยอะครับ
อืม ค่ะ ก็คือนอกเหนือจากที่การมาเรียนต่อ มีความฝันส่วนตัวเรื่องของร้านกาแฟ งี้เหรอคะ?
ใช่ครับ ก็สนใจเกี่ยวกับรสชาติกาแฟอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็
อืมอืม
ออสเตรเลียเป็นประเทศที่เอ่อเป็นตัว top top ระดับโลกที่เขา
อื
มีความให้ความสำคัญเกี่ยวกับการทำกาแฟ
ม
เพราะว่าคนที่นี่กินกาแฟกันเยอะมาก แล้วเขาก็
อืม
มีการลง detail เกี่ยวกับการทำกาแฟหรือว่าประวัติความเป็นมาเนี่ยเยอะครับ
อือ ๆ อืม ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปแรก ๆ ตอนที่เราไปที่ซิดนีย์ใช่ไหมคะ ไป ไปฝึกงานที่ร้านกาแฟที่นั่น
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่า เราไปได้ประสบการณ์อะไรบ้างจากที่นู่น อยู่ที่นี่เราก็คืออาจจะแค่ไปโรงเรียน ไปมหาวิทยาลัย แล้วก็เรียนเจอเพื่อนฝูง แต่ว่าพอไปถึงต่างบ้านต่างเมืองแล้วเนี่ย
ครับ
มันมีอะไร เกิด ขึ้นกับชีวิตเราบ้าง
โอ้โห จริงๆ
<chuckles> โอ้โฮเลยเหรอ
ไม่รู้ว่าจะเรียก <chuckles> ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าโชคดีหรือว่าโชคไม่ดีนะครับ เพราะว่า
อืม
ตอนที่คอปตัดสินใจที่จะมาที่นี่เนี่ย
ค่ะ
มาถึงประมาณสองอาทิตย์คอปมาลงที่ซิดนีย์ก่อนช่วงต้นปีสองพันยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ อืม
มาถึงปุ๊บสองอาทิตย์ก็คือโควิดมาเลย
อ๋อ
<chuckles>
เราไปถึงปุ๊บก็เจอโควิดเลย
โควิดมาใช่
อืม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็
แล้ว
นิ่งหมดเลยใช่ไหม?
<chuckles>
อืม
ใช่ครับตอนแรกคอปตัดสินใจมา กำลังจะสมัครงาน แล้วก็ยื่นใบสมัครไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
แล้วเหมือนเขากำลังจะรับ แต่ว่าพอเขารับเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาต้องล็อกดาวน์เมือง
อื
งานที่ได้ก็เลยต้องหยุดไปก่อน
ม
แล้วเหมือนช่วงแรกเนี่ยก็กลายเป็นว่า
โอ้ ค่ะ
คอปมาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
แล้วก็เลยต้องรอเวลา แล้วก็รอโอกาสที่จะได้
อืม
ทำกาแฟอีกครั้ง ก็เลยถือโอกาสไปนอกเมืองของออสเตรเลียครับก็เลยไปทำงาน
อืม ค่ะ
เอ่อ เก็บบลูเบอร์รี่ เพราะว่าเหมือนด้วย
อืม
<chuckles> เงื่อนไขวีซาที่เขากำหนดเนี่ย
<chuckles>
เหมือนถ้าคอปทำงานเกี่ยวกับเกษตรกร หรือว่าทำงานที่อยู่ในนอกตัวเมืองที่เป็นซิดนีย์หรือว่าเมลเบิร์น
อืม
อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
เราจะสามารถต่อปี สอง ได้ เพราะว่าคอปมาวีซา
อ๋อ
Working and Holiday อะครับ
อือ ๆ ๆ
ใช่ คอปก็เลยถือโอกาสไปลองประสบการณ์เก็บผลไม้ดูปีที่แล้ว
ไปเป็นชาวสวนที่ออสเตรเลีย
เอ่อปีสองพันยี่สิบ ใช่ ก็เลยไปเจอประสบการณ์ใหม่ ๆ ที่ไม่เคยทำครับ ก็ไปเจอเพื่อน เจอคนที่เขาเป็น Backpacker จากยุโรป
อ๋อ
หรือว่าเป็นจากคนไทยด้วยกัน อะไรเงี้ยครับ ก็ไปแชร์ประสบการณ์กัน
ค่ะๆ ค่ะ
ครับ
อ๋อ ทำให้เราได้เจอคนหลากห่ลายมากขึ้น
ใช
หมายถึงว่าในฟาร์มที่ไปทำเนี่ย มันก็จะมีทั้ง Backpacker มีทั้งคนต่างชาติ แล้วเขาเขา
ใช่ครับ
เขารับเยอะไหมคะ แบบคนงานในสวน อย่างเงี้ยเหรอ เหรอคะ?
จริง ๆ มันเป็นงานที่เก็บตามฤดูกาลอะครับ อย่างบลูเบอร์รี่เนี่ยเขาก็จะเก็บตามฤดูที่มันจะเป็นฤดูเก็บเกี่ยว
อืม
ใช่แล้วคอปก็ไปตอนที่เป็นฤดูเก็บเกี่ยวของเขาพอดี
อืม
มันก็จะมีคนประมาณหนึ่งครับ
อื ม
แล้วบวกกับว่าตอนนั้นโควิดมาเนี่ย คนก็หนีจากในตัวเมืองออกไปนอกเมืองเยอะเหมือนกัน ก็เลย
อืม
มีโอกาสได้เจอคนเยอะ แล้วก็มีเพื่อนใหม่
อืม
มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับ
อืมค่ะ
<chuckles>
แล้วเวลา แล้วเวลาการทำงานเนี่ย เขา เขาให้ค่าจ้างยังไง อยากรู้เหมือนกัน แพงไหม?
อืม จริง ๆ จริง ๆ เขาให้เหมือน เขาจะมี เอ่อ bucket มาให้อะครับ แล้วก็ให้เราไปเก็บผลไม้
อืม
ไปเก็บบลูเบอร์รี่ ไปเก็บ
อืม
เอ่อ สตรอเบอร์รี่ ไปเก็บเชอร์รี่ พอเก็บเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืม
เขาก็จะมีให้มาชั่ง
อ๋อตามผลงานเหรอ?
กิโลแบบเป็นสเกลชั่งกิโล ใช่
ให้เงินตามผลงานการเก็บ
ก็
โอ้โฮ <chuckles>
ใช่ครับ แล้วเขาก็จะมีเรตว่า หนึ่ง กิโลเนี่ย เขาจะให้เท่าไร
อ๋อ
แล้วก็คูณไปครับว่า หนึ่ง วันเราเก็บได้กี่กิโล เราก็ได้ไปประมาณนั้นไป
ค่ะ
ใช่ <chuckles>
แล้ว แล้วมากสุดที่เราเคยเก็บได้กี่กิโล?
โอ้โฮ ตอนนั้นคือ อดทนมากครับ แล้วก็เก็บแบบมันมือมาก
เออ
เก็บได้เยอะมาก
<laughs>
ตอนนั้นเหมือนแบบ
<chuckles>
วันหนึ่งเก็บได้ เคยเก็บได้ประมาณแบบ ร้อย โลขึ้นไปอะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช่ เพราะว่า
โอ
เหมือน
้
เหมือนตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำอะไร แล้วเราก็กำลังสนุกเหมือนได้เจอเพื่อน ได้เจออะไร
อืม
เราก็เก็บเพลินไปเรื่อย ๆ แล้วเหมือนเป็นมันเป็นช่วงฤดูกาลเก็บพอดี
โอ้โฮ
ก็เลยเก็บได้เยอะช่วงนั้นครับ
เป็น เป็น ร้อย กิโลเลยนะ
ใช่
โอ้โฮ โอ้โฮ นี่ก็คือแบบว่า
<chuckles>
ส <clears throat> สะสมเงินทองอย่างเดียวเลยใช่ไหม ช่วงนั้น ไปไหนไม่ได้
<chuckles> ใช่ ใช่
แล้วทำอยู่นานไหมคะ
<chuckles>
ทำอยู่นานไหม?
ทำอยู่ประมาณครึ่งปีครับ ทำอยู่ประมาณครึ่งปี
โอ้ก็หกปี
แล้วพอสิ้นปี สองพันยี่สิบ กำลังจะเข้า
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตัดสินใจเข้ามาในซิดนีย์อะครับ
อืม กลับมาซิดนีย์อีกรัง
เหมือนโควิด
ครั้งหนึ่ง
ใช่ เหมือนโควิดเขาเริ่มซาลง เราก็เลยตัดสินใจว่า
อืม ๆ
โอเค เดี๋ยวเราจะกลับมาเริ่มหางานบาริสต้าอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นบาริสต้าตั้งแต่ช่วงต้นปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ดครับก็คือต้นปีที่แล้ว
ต้นปีสองหนึ่งอืม
ใช่
ค่ะ ๆ แล้วเรามีพื้นฐานเรื่องของบาริสตามาก่อนไหม ที่เมืองไทยเราเรียนไปก่อนไหม เบื้องต้น อะไรอย่างงี้
ไม่ ค ไม่เรียนครับ แต่ว่าคอปเคยไปขอ
อื ม
เอ่อ รุ่นพี่ที่รู้จักทำ ช่วยเขาทำร้านกาแฟก่อนที่จะมาที่นี่เดือนหนึ่ง
อ๋อ อ้อ
ใช่ ก็เลยไปเรียนรู้พวกแบบประวัติความเป็นมา ทฤษฎีแล้วก็ลองทำนิด
อืม
ๆ หน่อย ๆแล้วก็เรามาเรียนเพิ่มเติมที่นี่เอาครับ
อืม อืม ค่ะ ก็เลยได้เติมเต็มความฝันในปี
ใช่
สองพันยี่สิบเอ็ด ต้นปี แล้วเป็นยังไง
<chuckles>
แล้วเป็นยังไง
ใช่
ได้ ได้ตามที่ใจคิดไหม?
ได้ครับ ก็สนุก แล้วก็
อืม
ที่นี่เขาจริงจังกับเรื่องกาแฟจริง ๆ ก็เหมือนได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลย
อืม
แล้วก็มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นเยอะ
อืม
จริง ๆ คอปยังเป็นน้องเล็กมาก ๆ ของวงการกาแฟที่นี่
อืม
เพราะว่าคนไทยที่มาที่นี่ที่เขาทำบาริสต้าเนี่ย เขาเชี่ยวชาญมาก แล้วเขาก็
อืม
ทำกันมาเป็นแบบ ห้าหก ปีแล้วอะครับ
อืม
คือคนไทยที่รู้จักที่นี่เขาแบบเชี่ยวชาญมาก ๆเลย
อืม อืม พี่เคยรู้จักอย่างคุณพัชราที่เมื่อก่อนนี้จัดรายการที่นี่
ใช่
ก็ไปเรียนนะเขาไปเรียนที่ออสเตรเลีย
ครับ
แต่เนี่ยของคอปเตอร์
ครับ
คือไม่ได้ไปเรียน คือไปทำงานเพื่อเอาประสบการณ์มา อย่างงั้นเลย หรือว่าลงไปลงคอร์สด้วย
ใช่ครับจริง
คอร์สกาแฟนะ
จริงๆ
อืม
อ๋อ คอร์สกาแฟก็มีลงช่วง ช่วงแรก ๆ ที
อื่
ที่ยังทำไม่ค่อยเป็นอะครับ
ม
ลงเป็นคอร์สสั้น
ค่ะ
ๆ ประมาณเดือนหนึ่ง แล้วพอเราเริ่มมีพื้นฐาน
อืม
เราก็เริ่มไปสมัครร้านกาแฟ แล้วพอเขารับเราก็ไปเรียนรู้จากประสบการณ์จริงครับ
อืม อืม ค่ะ แล้วก็นี่
ใช่
ก็คือทำกาแฟไปด้วยตลอด แล้ว แล้วเรื่องเรียนเราล่ะ เห็นบอกว่าได้ทุนมาด้วยใช่ไหม?
ใช่ จริง ๆ เอ่อ ช่วงปลายปีที่แล้วครับ สมัครทุนไปแล้วรู้สึกว่า
ค่ะ
จริง ๆ ปีนี้โควิดน่าจะจบแล้ว ตอนแรกคิดไว้
อือ ๆ ๆ
เราก็เลยสมัครเรียนต่อโท แล้วเราก็ได้ทุนเกี่ยวกับ เอ่อ Social Work หรือว่าสังคมสงเคราะห์ครับเป็นทุนของมหาลัยในรัฐ
อื ม
Queensland แต่ว่าเหมือนพอต้นปีมาโควิดมาอีกรอบหนึ่ง
อืม
คอปก็เลย
อืม
ตัดสินใจที่จะ hold ทุนไว้ก่อน เพราะว่าเหมือนทุกอย่างมันยังไม่ลงตัวเท่าไร
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่า
อืม
โอเค เราจะโฟกัสเรื่องงานไปก่อน แล้วเดี๋ยวรอดูกลางปี
อืม
หรือไม่ก็ช่วงปลายปีว่าเหตุการณ์ที่นี่เป็นยังไง ถ้ามันโอเคขึ้นเนี่ย ก็อาจจะลงเรียน
อืม
เพราะว่ามันต้องเรียนเต็ม สอง ปีอะครับ มันต้องเรียน มันต้องเรียนแบบ
อืม
full-time
อืม คือหมายถึงว่า
ใช่
ถ้า ถ้าในขณะที่มีโควิดเนี่ย อาจจะทำให้การเรียนของเรามัน มันสะดุด หรือว่ายังไงคะ ถึงได้คิดว่าเมื่อมีโควิดถึงจะดร็อปเรียนไว้ก่อน
ใช่ครับ
ถึงจะกะ หยุดการเรียนไว้ก่อน
ใช่ครับเพราะว่า ถ้าเรียน full-time มันต้องเหมือนแบ่งเวลาทั้งเรียนและทำงาน แล้วถ้าสมมติว่ามีโควิดอะ
อืม
มันเหมือนมันจะกระทบทั้ง สอง ด้านอะครับทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องเรียนด้วย
อื ม
เพราะว่า
อืม
เราอาจจะต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียว แล้วเราไม่ได้ออกไปทำงานแล้วอาจจะต้องเรียนด้วย
อ๋อ อืม
แล้วอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การเรียน หรือค่าใช้จ่าย
อืม
ก็ว่ากันไปอะครับ ก็ ยังไม่ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไร
อืม
ก็เลย
อืม
น่าจะยังไม่ ไม่เริ่มเร็ว ๆนี้ดีกว่า
อืม ค่ะ ก็เลยคิดว่ายังทำงานหาประสบการณ์ไปก่อนใช่ไหม
ครับ <chuckles>
อืม ค่ะ แล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยเล่าให้ฟังล่าสุดสิว่า ความเป็นอยู่เรา เราอยู่ที่ไหน แล้วยังอยู่ซิดนีย์อยู่ไหม หรือว่าอยู่ที่เมลเบิร์นแล้วไง ใช่ไหม
ตอนนี้อยู่เมลเบิร์นแล้วครับ
ย้ายจากซิดนีย์มาเมลเบิร์นตอนไหนยังไงคะ?
ใช่ เพิ่งย้ายมาช่วงก่อนคริสต์มาสที่ผ่านมาครับ
อืม
ก็ตัดสินใจว่าจะมาลอง ตอนแรกตั้งใจจะมาเที่ยว หนึ่ง อาทิตย์
ค่ะ
เพราะว่าเมลเบิร์นเป็นเมืองกาแฟอะครับก็เป็นเมืองท่องเที่ยว
อ๋อ
แล้วก็มีความเป็นศิลปะเยอะ แล้วคอปส่วนตัวก็ชอบเกี่ยวกับเรื่องศิลปะ
อืม
เรื่องกาแฟ ก็เลยจะมาเที่ยวอาทิตย์
อ๋อค่ะ
สักอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่า
อืม ตอนแรกจะมาเที่ยวก่อน
ก็ ใช่ แต่ว่าพอมาแล้วชอบครับ
ค่ะอ๋อ
ชอบแล้วก็มีโอกาสไปเจอที่ทำงานที่หนึ่ง เป็น
ค่ะ
เป็นร้านกาแฟที่คอปตามมานานแล้ว แล้ว
อ๋อ
เขารับสมัครพอดี ก็เลยลองไปสมัครเล่น
อ๋อ
ๆ ดู ตอนแรกคิดว่าเขาคงจะไม่รับหรอกช่วงนี้แต่รับ
อืมๆ
แต่พอไปสมัครแล้วเขาก็รับ แล้วก็
อืม
ทำมาจนถึงตอนเนี้ย <chuckles> ก็เลยยังไม่ได้
อืม
ย้ายไปไหนเลย ก็เลยตัดสินใจที่จะเช่าอะพาร์ตเมนต์อยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็ทำงานที่นี่ไปเลยครับ
อืม เป็นร้านกาแฟชื่อดังของที่นี่ไหม หรือยังไง?
ใช่ครับ ก็เป็นร้าน หนึ่ง ใน เจ็ด ร้านที่เก่าแก่ที่สุดของออสเตรเลียครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า โอเค
อ๋อ
น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี ก็เลยตัดสินใจ
อืม
ทำกับเขาไปเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ย้าย ก็เลยย้ายเมืองมาจากซิดนีย์มาอยู่ที่เมลเบิร์น
ใช่ ใช่ครับ
อืม แล้วก็นี่ อันนี้เป็นคลิปที่ ที่คอปเตอร์ทำด้วย อยู่ที่นู่นเนี่ยก็มีการทำคลิปโพสต์ขึ้นมาทางยูทูบด้วยเหมือนกันใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
คนก็ติดตามเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ <chuckles> คนก็มาฟังเพราะว่าคลิปแรกที่ลงไปเป็น
อืม
เป็นเหมือนคลิปที่คอปนั่งเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับช่วง
อืม
ช่วงโควิดที่ผ่านมาว่าใช่
ช่วงแรก ๆที่มาอืม
มาถึงแล้วจากติดลบเนี่ย <chuckles> มาถึงตอนนี้ได้ยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ๆ ๆ อ๋อ ต้องแอบถามเลยว่า ตอนนี้คือที่มาเนี่ยไม่ได้ขอตังค์พ่อแม่แล้วใช่ไหม ใช้ตังค์จากการหาหารายได้ของตัวเองเลยใช่ไหม?
ใช่ครับ ใช่ เพราะว่าตอนที่
อื ม
ตอนที่ตัดสินใจจะมาก็คุยกับที่บ้านแล้ว เหมือนตอนนั้นคอปทำงานที่ไทยมาประมาณเกือบ ๆ จะปีหนึ่งแล้วครับก็
อืม
เก็บเงินไว้ประมาณหนึ่ง แล้วเราก็เลยตัดสินใจว่า โอเค เราจะใช้เงินเก็บเป็นต้นทุนในการมาที่นี่
อืม
ก็เลยใช้เงินเก็บตัวเองมาครับ
อืม อืม โอ้โฮ ก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่เนาะ
<chuckles>
เออ แล้วเป็นยังไงหลังจากที่มาอยู่ที่เมลเบิร์น เห็นมีคลิปที่บอกว่ามาเช่าอะพาร์ตเมนต์อยู่กับ
ครับ
เอ่อ เพื่อนเป็นชาวต่างชาติใช่ไหม?
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็เป็นเพื่อนที่เขามาจากเวียดนามครับ
อ๋อ
แต่ว่าเขามาอยู่ได้หลายปีแล้วครับ แล้วเขาก็
อืม
อยู่ทำงานแถวนี้ แล้วมีโอกาสได้เจอกัน แล้วเราก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่ด้วยกัน ก็เป็นเหมือนอะพาร์ตเมนต์อยู่กัน สอง คนอะครับ
อืม
ใช่
อืม แต่เท่าที่ดูในคลิป อะ อะพาร์ตเมนต์สวยนะ สวยอยู่นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ดูดู
ก็เป็น
ดูสะอาดสะอ้านด้วย
ครับ <chuckles> เป็นอะพาร์ตเมนต์ที่อยู่นอกตัวเมืองมานิดหนึ่งครับ
อืม อืม ค่ะ
ใช่
อา แล้วเวลาเราเดินทางเข้าไปทำงานทำยังไงคะ?
ที่นี่จะมีรถรางอะครับ เขาจะเรียกว่า Tram อะครับ
อืม
ก็
อืม
นั่งไปประมาณ สิบห้า นาทีครับ ไปถึงที่ทำงาน
อืม ค่ะ ก็สะ
ใช่
สะดวกใช่ไหมคะ?
สะดวกประมาณหนึ่งเลยครับ ใช่
อืม อ้าว แล้วเวลาช่วงหนาว ๆ เราเดินทางเราลำบากไหม?
ตอนนี้
อ๋อ นี่อันนี้ อันนี้ห้องน้ำอันนี้
ตอนนี้ออสเตรเลียจะเป็นหน้าร้อนครับ
อืม
ตอนนี้จะ ออสเตรเลียจะเป็นหน้าร้อน แต่ว่าช่วงหน้าหนาวเนี่ย ก็ อาจจะไม่ได้ลำบากมากครับ อาจจะต้อง
อืม
หาอะไรที่แบบป้องกันตัวเองนิดหนึ่ง เพราะว่าอากาศที่นี่ค่อนข้างแปรปรวน เพราะว่าบางทีวันหนึ่งก็มีหลายฤดูมาก
อืม
มีฝนตกเดี๋ยวร้อน
อ๋อ
เดี๋ยวหนาว ต้อง ต้องหาแบบพวกร่ม
<laughs>
หรือว่าแบบเสื้อกันหนาวอะไรติดตัวตลอดเวลาอะครับใช่
พกไปตลอด อย่างงี้เหรอคะ? อืม เนี่ยดู
ครับ
ดูสิ ดู มีทุกอย่างนะสิ่งอำนวยความสะดวก
ใช่ออันนี้เป็นอันนี้เป็นช่วงแรก
ทั้งห้องครัวห้องน้ำ
ๆ ที่ย้ายมา แล้วก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
อืม คือหมายถึงว่าตอนนี้จะรกกว่านี้แล้วใช่ไหม? <chuckles>
<laughs> ก็ ถ้าทำงานเยอะ เดี๋ยวอนาคตน่าจะ น่าจะเริ่มรกแล้วครับ
<laughs> อันนี้ขอถามหน่อยค่าเช่าประมาณเท่าไร
<laughs>
อยากรู้ค่าครองชีพที่นู่น
เอ่อ จริง ๆ ที่นี่ทุกอย่างมันจะ
ห้องระดับนี้
เขาจะคิดเป็นรายอาทิตย์น่ะครับ
อ้าว เหรอ เขาไม่ได้คิดเป็นเดือนเหรอ?
ก็คือเราจะจ่ายเป็น เป็นรายอาทิตย์ ใช่ครับ อย่างอะพาร์ตเมนต์ที่อยู่กัน
อ๋อ
สอง คนเนี้ย ก็คอปจ่ายตกอาทิตย์ละประมาณ
ค่ะ
สองร้อยสี่สิบถึงสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย
อืม ก็ตกประมาณกี่บาทได้?
ครับก็คูณ คูณ ยี่สิบสี่ เข้าไปครับ คูณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
อืม
ใช่
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ว่าก็ดูเนี่ยมัน
เยอะอยู่เหมือนกันเหมือนกัน
มันพื้นที่ใช้สอยก็เยอะอยู่นะ แล้วก็
ใช่ครับ
มีความแบบ ไม่ได้ ไม่ได้เก่าอะ มันมีความแบบว่าส
ใช่ครับ
ยังดู modern ดู ดูชัน ทันสมัยอยู่เลย
ใช่
อืม แล้วก็ ก็ตกแต่งห้องได้สวยงามน่าอยู่
ครับ <chuckles>
เห็นในคลิปต้นคลิปที่เป็นตัวอย่างอะ การพับของลงกระเป๋าอะ อันเนี้ย
<laughs>
เป็นนิสัยดั้งเดิมไหม หรือว่าเพิ่งมาเป็น ตอน ที่มาอยู่ออสเตรเลีย
จริง ๆ เพิ่งมาเป็นที่นี่ครับ เพราะว่าเหมือน
ดูเรียบร้อยมากเลยค่ะ
<chuckles> เหมือนพอมาอยู่เนี่ย มัน มันต้องทำอะไรด้วยตัวเองเยอะอะครับ
อืม
แล้วทั้งทำกับข้าวเอง เตรียมของเอง แล้วก็ต้องจัดของอะไร
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าทำอะไรให้มันดูเป็นระเบียบ ดูสะอาดไว้ก่อนมันก็น่าจะดี เพราะว่า
อืม
ช่วงเกือบ ๆ สอง ปีที่ผ่านมา คอปก็มีโอกาสได้ย้ายไปหลาย ๆ ที่ แล้วเหมือนกับว่า
อืม
ถ้าทำอะไรให้มันดูเรียบร้อย มันก็จะง่ายต่อการขนส่งของของเรา
อื ม
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ ดูสิทำกับข้าวเองด้วยนะ
ทำกับข้าว <laughs>
อืม จ่ายตลาด ทำกับข้าว ทำทุกอย่างเองเลย
ครับทำทุกอย่าง <chuckles>
คือ คือใครที่อยากจะให้ลูก ๆ เนี่ยได้โต ได้ใช้ชีวิต ควรจะต้องส่งไปเมืองนอกใช่ไหม?
<chuckles> ก็ ครับ มันจะเป็นประสบการณ์ที่ ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ถ้าสมมุติอยู่ไทยเนี่ย เราจะได้สัมผัสอะไรแบบนี้หรือเปล่า
อืม
เพราะว่าบางอย่างเราก็เจอโดยที่ไม่คาดคิด เพราะว่า
อืม
มันก็ไม่ใช่วัฒนธรรม หรือว่าสิ่งที่เราเติบโตมา
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
ค่ะ
ก็ต้องปรับตัวกันไปเรื่อย
อืม
ๆ ครับ
แล้วตอนนี้มีแผน
<chuckles>
แผนอะไรต่อไปสำหรับชีวิตของเราในออสเตรเลีย
แผนตอนนี้ก็กำลังดูสถานการณ์โควิดครับว่า มันจะเริ่มลงตัวเมื่อไหร่ คืออาจจะไม่ได้หายไปทั้งหมด แต่ว่า อยากให้สถานการณ์มัน ล คง คงที่มากกว่าเนี้ยครับ แล้วคอปน่าจะตัดสินใจว่า
อืม
เราจะเรียนต่อ หรือว่าเราจะหาอาชีพอะไรที่จะสามารถทำให้อยู่ที่นี่ได้นานขึ้น
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม คือหมายถึงว่าเราอะอยากอยู่ที่นี่ไปเรื่อย
ใช่
ๆ อยากใช้ชีวิตที่นี่เลยหรือเปล่า เราจะกลับมาเมืองไทยไหม หรือว่ายังไง?
จริง ๆ มี แพลน จะกลับครับ เพราะว่าตอนแรกเรา
อืม
แค่จะมาอยู่แค่ปีเดียว แต่ว่าเหมือนตอนนี้เรารู้สึกว่า
อ๋อ
ยิ่งอยู่มันยิ่งเพิ่มประสบการณ์
อืม
ทั้งเรื่องของกาแฟ แล้วก็หลาย ๆ อย่างมากขึ้น แล้วคอปก็เลยรู้สึกว่า
อืม
อยากจะอยู่ไปเรื่อย ๆ จนกว่าจะรู้สึกว่า เราเต็มที่มากพอ แล้วอาจจะกลับไปเปิดร้านของตัวเอง หรืออาจจะกลับไป
อื
เอ่อ
ม
ทำอะไรที่เราเคยอยากทำที่ไทยมาครับ
อืม อย่างที่เราเรียนตอนปริญญาตรี
ใช่
ที่เราสายนั้นมาเนี่ย
ใช่ครับ
เราจะทิ้งไหม หรือว่าเราอาจจะนำประสบการณ์ที่นี่มาเล่าเรื่องหรือเปล่า?
จริง ๆอยาก ใช่ครับ จริง ๆ ก็อยากจะกลับไปทำอะไรที่เคยทำตอนที่เรียนอยู่ด้วยอะครับ
อืม
เพราะว่าก็ยังไม่อยากทิ้ง แล้วอันนั้นก็เป็นเหตุผลที่ ที่คอปเริ่มทำยูทูบอะครับ เพราะว่ายังไม่อยากลืม
อื ม
วิชาที่ตัวเองเรียนมา แล้วก็
<chuckles>
ยังอยากจะ <chuckles> กลับไปทำอะไรที่ตัวเองชอบนะครับ
อืม
นอกจากเรื่องกาแฟแล้ว ก็ถ้ามีโอกาสก็จะกลับไป
อืม
แต่ว่าเราก็จะเอาประสบการณ์ที่นี่กลับไปด้วยครับ
อืม ค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แต่ว่าช่วง โชคดีที่ช่วงนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีในการสื่อสารกับครอบครัว อันนี้ทำให้เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราหายเหงาได้บ้างไหมคะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ คุยกับน้อง ทุกสัปดาห์หรือว่าทุกวันไหม?
ครับ ช่วยได้มากเลยครับ เพราะว่าจริง ๆ น้องสาวก็มีความสนใจอยากจะมาที่นี่เหมือนกัน
อืม
ก็เลย
อืม
ติดต่อกันบ่อยมาก ๆ จริง ๆ เกือบจะทุกวันเลยนะครับคุยกัน แล้วก็
อืม
พยายามอัปเดตว่า สถานการณ์ที่นี่เป็นยังไง แล้วน้องควรจะเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนที่จะมา เพราะว่าตอนนี้น้องสาวเรียนมหาลัยปี
อืม
สี่ อะครับ ก็ปีสุดท้ายแล้ว
อืม ก็รอจบก่อนแล้วค่อยมาใช่ไหม?
ครับ ใช่ น้องก็มี
อืม
แพลน ที่อยากจะมาลองใช้ชีวิตที่นี่เหมือนกันครับ
อืม อืม ดีมากเลยค่ะ เราก็
<chuckles>
ขออนุญาตอัปเดตข้อมูลของคอปเตอร์ที่ออสเตรเลีย ถ้าหากว่ามีเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าอยากจะเล่าแชร์ประสบการณ์ อาจจะชวนน้องคอปเตอร์มาเล่าให้ฟังอีกนะคะ
ได้ครับ ยินดีเลยครับ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยค่ะ น้องคอปเตอร์นะคะ กฤติน ทองใหม่ ขอบคุณมากและสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอให้มีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
และคุณสามารถติดตามคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปได้ในช่องทางยูทูบด้วยนะคะ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง JS100 Radio Official ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ